ทำไมเวลามีเรื่องกับแขกต้องถอยหลังทุกทีวะมึงเนี่ย
กลัวเพราะเราคนทำมาหากินเราไม่ใช่นักเลงโหนง
นะโมสามจบมือแตะพื้นปุ๊บยืนจ้องหน้า
กูเห็นตา เป็นไงกวักมือลงด้วยเป็นไง
อะไรนะครับ ไอ้ตีนั่งเฉยๆของมึงอะ
โอ้โห โอ้โห
มีความแม่นหรือเปล่าอ๋อ
ฮะ อ๋อ
มีความแม่นหรือเปล่า
เป็นไรวะ เฮ้ยไปขี้ก่อนไหม เด็ก
มีความแม่นไหม
เดี๋ยว ถ้าไม่เข้านะ ไม่เอาค่าตัวสักบาทหนึ่ง
ไม่เอาเสียไอ้สัตว์แหมสาบานต่อหน้าไฟ
ไม่เข้านะไม่เข้าปากเนี่ย ไม่เอาค่าตัวสักบาท
อะไรของมึงอะไร มึงพูดเข้าใจแล้วมึงชี้ อะไรเนี่ย
ต่อหน้าไฟ
ถ้าโยนไม่เข้าปาก ไม่เอาค่าตัวสักบาทหนึ่ง
ใช่แล้ว
ใครพูดกับคำลูกกะลี
พักนี้หู เดี๋ยวดิ
อ้าวโอ้โห
อ้าวลงเฮียเลย
โทษ
เฮ้ยโดน
เฮ้ยเขาหน้าเขาหลังมึงก็ตัดเสานี้ทิ้งที่ไว้ห่าเอ้ย มึงก็เสานี้ก็ทำไมอ่ะบอกซ้อเลยตัดเสาทิ้งไปเลย
เอาเสานี่ทิ้งอีต้าเต้นตรงไหนอ่ะ
แล้วไปลงโต๊ะแขกแล้วแกเคยมีปัญหากูขึ้นมาว่าไงอ่ะ
อ้าวไอ้ห่ามึงกลัว
เอาไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์พูดเคลียร์ทางดีแล้วมึง
ทำไมเวลามีเรื่องกับแขกต้องถอยหลังทุกทีวะมึงเนี่ย
กลัวเพราะเราคนทำมาหากินเราไม่ใช่นักเลงโหนง
นะโมสามจบมือแตะพื้นปุ๊บยืนจ้องหน้า
กูเห็นตา เป็นไงกวักมือลงด้วยเป็นไง
อะไรนะครับ ไอ้ตีนั่งเฉยๆของมึงอะ
โอ้โห โอ้โห
ตามึงยังชั้นเดียวเลย
พอ
ฮะ
พี่ขอโทษด้วยอันนี้คือโหน่งก็เป็นตลกแนวนี้ไง โหน่งก็ตลกพี่ แต่ผมเนี่ยของจริง
โอ้ย
ผมตลกตัวจริงไง
อ๋อ
เพราะมึงนะไอ้เรื่องแซวคงแซวแขกอะมาเผามาไอ้โหน่ง
ก็แขกเขามาซื้อ
บางงานแล้วเคลียร์ได้บางงานแล้วเคลียร์ไม่ได้เนี่ยเฮ้ย
พี่ ผมขอโทษ แทนโหนงกับเท่ง
เอาบอกก่อน อันนี้ ปริญญาตรีตลกไม่ขำหรอกแต่ว่าเวลามีเรื่องมีราวมีปัญหาแขกปั๊บผมจะให้เพื่อนผมได้ไปเคลียร์
เคลียร์ได้
ใช้คำพูดสูงๆเคลียร์ก็จะปัญหาไม่มีเคลียร์ น้ำหวานเคลียร์ด้วย
คือสังคมทุกวันเนี่ยอยู่ได้ด้วยกันให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะพี่นะ คือพี่ให้เกียรติพวกผมผมก็ให้เกียรติพวกพี่ นะครับฉะนั้นแล้วทุกอย่างนี่คือการแสดงนะผมขอนะ อย่ามีเรื่องมีราวกันเลยผมก็ไม่ค่อยชอบมีเรื่องอะไร
โอ้โห
อย่ามีเรื่องกันเลยดีกว่านะพอ ฮะ
ไอ้ชิบหาย แหมแล้วทำเสมือนของจริงเชียว
อ่ะ
นึกว่าพลาสติก
เอามาเนี่ยแล้วใครจะไปคืนเขาล่ะเนี่ยเฮ้ย
อ้าว
มีดยำกัญชากูไอ้บ้า เอามาเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวผีผลัก
ผีพ่อจะเที่ยวคาเฟ่เหรอ
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆให้ท่านได้ดูกันครับ